ที่นี่มาแล้ว
ไปแลกแกคอนกันสักนิดหนึ่งใช่ไหม
ในเรื่องของการรับเงิน 9,000 บาทนี่แหละค่ะก็คือตามมติครม.เมื่อวันที่3 ธันวาคม 67 ที่ผ่านมาค่ะในเรื่องของการลงทะเบียนข้อรับความช่วยเหลือจากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนของปี 67นะคะกาล่าสุดเนี่ยค่ะปรากฏว่ามันมีกระแสข่าวนะว่าพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาจะมีการนัดรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้นะเพื่อที่จะมาเรียกว่าไหม
วันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้
เอาวันนี้ เพื่อที่จะมาทวงถามนะคะไอ้ตั้งนี่แหละค่ะตั้งช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 67 นี่แหละค่ะที่ว่ายังคงค้างจ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาทดีนะคะโดยทางจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่าทางจังหวัดได้ดำเนินการตามแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนค่ะที่ผ่านมาการประชุมกจพจ.นครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ6 ครั้งแล้วนะรวมว่า36,000ไม่ใช่30,000และ360,000ว่าครัวเรือน
363,241 ครัวเรือนนะครับธนีคอนก็ได้ส่งเลขบัญชีรายชื่อครับปภ.แล้วเมื่อ18 กุมภาพันธ์อนุมัติเอินแล้ว
ค่ะ
9,000 บาทนะครับนะ แล้วเนี่ย30,000เข้าไปกับ 3,653 ล้านบาทนะครับปัจจุบันเนี่ย3 มีนาคมนะครับนะก็ปภ.ก็ยังไม่ได้รับเงินจากสำนักงบประมาณครับแต่ถึงปภ.แล้วนะครับเมื่อปภ.ได้รับเงินจากแล้วเนี่ยก็จะส่งเข้าบัญชีผู้ที่ประสบภัยนะครับให้ธนาคารออมสินและก็ทำการโอนภายในช่วง3 วันนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ฟังกันก่อนบ่ายใจกันก่อนนะครับตอนนี้ขึ้นถึงขั้นนู้นแล้วนะ